กระดูกข้อมือหักนะครับเป็นกระดูกหักที่พบบ่อยที่สุดในกระดูกทั่วร่างกายเวลาเราล้มกันนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลวัฒนา ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้มาในนามสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยครับผมครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องกระดูกข้อมือหักนะครับ ข้อมือหักเนี่ยเป็นกระดูกที่พบบ่อยเวลาเกิดการล้ม จะเป็นตำแหน่งที่หักมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของกระดูกทั่วร่างกายเราครับผม พอท่านล้มส่วนใหญ่จะเป็นล้มในท่ามือยันพื้นนะฮะพอล้มเสร็จท่านก็จะยินเสียงกรอบต่อมาท่านก็จะมีอาการปวดตรงข้อมือ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเกิดหักเสร็จเนี่ยจะเกิดการบวม แล้วก็บางครั้งถ้าหักมากจะเกิดการผิดรูปนะครับท่านจะสังเกตเห็นเลยข้อมือมันบวมและผิดรูป ท่านก็จะต้องเอามือเนี่ยมาประคองทุกท่านมาก็ส่วนใหญ่ก็จะประคองท่านี้มาเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอาการเจ็บแล้วมันปวด ก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยในห้องฉุกเฉินครับ ครับก็พบได้ในสองช่วงกลุ่มอายุนะครับ ตั้งแต่กลุ่มอายุประมาณปานกลางกับอายุมากนะครับ ซึ่งกลุ่มที่อายุปานกลางเนี่ยจะพบในอุบัติเหตุที่รุนแรง เพราะรุนแรงมากจนกระทั่งกระดูกที่มีความแข็งแรงเนี่ยมันหัก แต่ในกลุ่มที่อายุมาก เนื่องจากตัวกระดูกเองเนี่ยมีความพรุน แม้ล้มไม่รุนแรงนะครับ เช่นแค่เดินสะดุดแค่นี้เอามือยันลงไปก็คือการหักแล้ว เพราะฉะนั้นจึงมีความต่างในเรื่องของความรุนแรงของการกลไกการเกิดบาดเจ็บระหว่างกลุ่มอายุปานกลางกับกลุ่มอายุมากครับ กลุ่มที่อายุมากเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิง เพราะอะไร เพราะผู้หญิงเนี่ยพอประจำเดือนหมดเนี่ยฮอร์โมนมันหมด ก็ทำให้เกิดการกระดูกพรุนตามมาครับผม ก็กลุ่มอายุน้อยก็คือกลุ่มที่กระดูกยังแข็งแรง แต่ว่ามีกิจกรรมเยอะมากนะครับ เช่น ขี่จักรยาน วิ่ง กระโดด พวกนี้จะมีแรง คือมีการเคลื่อนไหวด้วยความรุนแรงรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นพอล้มเนี่ยนิดเดียวแรงมันกระแทกรุนแรงก็เกิดการหักครับผม ช่วงโควิดที่มีการเล่นสเก็ตกันอะไรเนี่ยครับ คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมาเป็นระลอกเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาท่านสเก็ต ท่านล้ม ท่านจะเอาอะไรลงอะครับ ศีรษะหรือข้อมือ ส่วนใหญ่ก็เอาข้อมือยันไว้ก่อน เพื่อป้องกันอันตราย แต่ผลที่เกิดขึ้นมันจังหวะพอดีนะฮะ ล้มมามือยันพื้นก็กระดูกหักครับผม ก็การวินิจฉัยโรคข้อมือหักนะครับ อันดับแรกเราก็จะทำการตรวจร่างกาย เนื่องจากว่าเวลาล้มเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข้อมือหักนะครับ อาจจะมีกระดูกมือหักก็ได้ หรือกระดูกมือเคลื่อน หรือกระดูกท่อนแขนหักก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้การตรวจโดยการดู ซึ่งลักษณะการบวมการผิดรูป ถ้าเป็นลักษณะเฉพาะของกระดูกข้อมือหักเนี่ย มันลักษณะการผิดรูปการบวมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับส้อม เขาเรียกว่าทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dinner fork deformity นะครับ ซึ่ง ก็จะใช้ในการบอกได้คร่าวๆว่าเออสงสัยน่าจะเป็นกระดูกข้อมือหัก หลังจากนั้นเราก็จะทำการส่งตรวจภาพเอ็กซเรย์ซึ่งภาพเอ็กซเรย์ก็จะมีการเปรียบเทียบระหว่างภาพกระดูกปกตินะครับกับกระดูกที่มีการหักก็จะพบว่ามีความผิดรูปเกิดขึ้นนะครับแพทย์เนี่ยดูบ่อยมากเราก็จะรู้ว่าไอ้ลักษณะแบบนี้คือกระดูกปกติ ต้องเรียนให้ทราบว่ากระดูกข้อมือหักเนี่ยมันมีตั้งแต่หักน้อยจนถึงหักมากนะครับถ้าหักน้อยๆเนี่ยบางครั้งก็วินิจฉัยไม่ได้นะครับภาพเอ็กซเรย์ยังมองไม่เห็นในวันแรกๆบางครั้งอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามคนไข้ยังมีอาการเจ็บอยู่พอไปเอ็กซเรย์ซ้ำถึงจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีรอยหักเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกระดูกหักมันมีตั้งแต่น้อยจนถึงมากถ้าหักแล้วมีการหักชัดเจนมีการเคลื่อนอันนี้ก็สามารถบอกได้ตั้งแต่วันแรกที่มาครับเพราะว่าเวลาเกิดกระดูกหักเนี่ยร่างกายจะมีการดูดซึมส่วนที่กระดูกที่มันหักให้มันละลายออกทำให้เราเห็นรอยหักเป็นนกลไกของร่างกายกระดูกหักทุกตำแหน่งนะครับช่วงแรกมันก็เหมือนเราซ่อมถนนนะครับเราก็ต้องกระเทาะรอยแตกให้มันกว้างขึ้นใช่ไหมครับก่อนที่เราจะใส่ปูนซีเมนต์ใหม่เข้าไปยาแนนั่นก็หลักการเดียวกันเหมือนการซ่อมของกระดูกแล้วมีการสลายกระดูกขอบๆก่อนมีพื้นที่ในการที่จะใส่กระดูกใหม่เข้าไปครับผม ปัญหาคือกระดูกข้อมือหักเนี่ยตั้งแต่น้อยจนถึงมากถ้ากรณีมากเนี่ยมันมีการทรุดถ้าทรุดเนี่ยกระดูกมันยุบตัวท่านสังเกตครับเวลาเราล้มใช่ไหมครับกระแทกไปแบบนี้เนี่ยข้อมือมันจะทรุดลงมาพอทรุดลงมาเนี่ยมันจะเกิดการผิดรูปเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ให้มันร่างกายซ่อมด้วยตัวมันเองมันก็ติดนะครับแต่มันจะติดผิดรูปซึ่งถ้าติดผิดรูปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้งานในบางคนอาจจะมีอาการเจ็บด้วยท่านก็คิดดูแล้วกันถ้าท่านไปกับตักกับข้าวหยิบแก้วน้ำมีปัญหาเจ็บแป๊บๆตลอดเวลามันคงมีผลต่อคุณภาพชีวิตกรณีที่กระดูกหักเยอะมีการเคลื่อนมีการหักเข้าข้อมีการผิดรูปส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำทำการดัดดึงกระดูกให้เข้าที่แล้วถ้ากรณีที่เป็นมากเราอาจจะแนะนำให้มีการผ่าตัดผ่าตัดเพื่ออะไรเพื่อจัดให้เข้าที่เสร็จแล้วก็มีการใส่โลหะยึดกระดูกครับผม ก็กลุ่มที่เป็นน้อยๆถึงปานกลางที่อาจจะอยู่ในกลุ่มที่พอใส่เฝือกได้เนี่ยนะครับกระดูกเนี่ยจะใช้เวลาในการติดเนี่ยโดยเฉลี่ยก็ประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับแต่บางคนก็อาจจะนานกว่านั้นขึ้นอยู่กับการซ่อมแซมของกระดูกแต่ละคนไม่เหมือนกันพอการใส่เฝือกไม่ว่าจะใส่เฝือกทางออร์โธปิดิกเนี่ยไม่ว่าจะใส่เฝือกที่แขนที่ขาทุกแห่งเนี่ยนะครับพอถอดเฝือกออกมานะครับข้อมันจะแข็งเป็นเรื่องปกติแล้วเวลาเราใส่เฝือกเนี่ยเราก็จะใส่เฝือกยาวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการติดของข้อมือนะครับข้อมือกระดกขึ้นกระดกลงมันก็จะแข็งในการเอียงซ้ายเอียงขวารวมทั้งการคว่ำมือหงายมือก็จะมีติดเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าต้องมีการทำกายภาพบำบัดด้วยนะครับซึ่งบางครั้งติดเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ข้อมืออย่างเดียวนะครับบางคนนิ้วด้วยนิ้วอาจจะกำไม่สุดเหยียดไม่สุดซึ่งก็ต้องมีการฟื้นฟูเขาเรียกการทำกายภาพบำบัดก็ต้องเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งหลังจากการถอดเฝือกครับผม ถ้าเราพิจารณาแล้วอยู่ในกลุ่มที่ว่าจำเป็นที่ต้องผ่าตัดแน่ๆหรือกลุ่มที่ก้ำกึ่งเราตัดสินใจร่วมกันแล้วมีการผ่าตัดวิธีการผ่าตัดก็คือใส่เหล็กเนี่ยเราจะไปดัดกระดูกให้เข้าที่นะครับกระดูกเช่นกระดูกมันเคลื่อนเนี่ยเราก็ไปดึงให้กระดูกมันเข้าที่เสร็จแล้วเราก็เอาเหล็กเนี่ยครับมาประกบแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กเข้าไปใส่สกรูยึดเพื่อให้กระดูกเนี่ยอยู่นิ่งๆหลักการคือการผ่าตัดเป็นเพียงแค่จัดกระดูกที่มันเคลื่อนให้มันเข้าที่ส่วนการเชื่อมของกระดูกเป็นหน้าที่ของร่างกายที่จะเชื่อมมันซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เดือนครึ่งอยู่แล้วหลังจากผ่าตัดเสร็จใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่ว่ากระดูกติดนะครับเป็นแค่ว่ามันอยู่นิ่งๆแล้วเราไม่ต้องใส่เฝือกเท่านั้นเองแทนที่จะใส่เฝือกเราก็มามีการใส่เหล็กโลหะยึดแค่นั้นเองครับท่านก็จะมีโลหะอยู่ในร่างกายนะครับท่านก็จะอยู่กับท่านตลอดไปยกเว้นมีปัญหาเช่นมีการเจ็บเสียวโดนอากาศร้อนอากาศเย็นแล้วท่านมีอาการเสียวก็อาจจะต้องพิจารณาเอาโลหะออกโดยหลักการกระดูกหักบริเวณข้อมือเราจะไม่เอาออกข้อยกเว้นจริงๆที่มีปัญหาเราถึงค่อยออกนะครับ ในบางกรณีนะครับกรณีกระดูกหักแบบเปิดมีแผลเช่นล้มรุนแรงมากเลยกระดูกทะลุออกมาจากผิวหนังตรงนี้ซึ่งเราไม่สามารถที่จะล้างทำความสะอาดก่อนเราไม่สามารถที่จะใส่โลหะยึดไปใต้ผิวหนังได้ทันทีเราก็จะเรียกว่าใส่โลหะยึดตรึงภายนอกนะครับก็เหมือนเป็นเสาเหล็กเนี่ยครับแทงทะลุกระดูกท่อนแขนนะครับกับกระดูกมือแล้วก็ใช้เหล็กยึดภายนอกเขาเรียกว่า external fixator ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีที่เป็นกระดูกหักแบบเปิดโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหักแบบปิดเขาเรียก closed fracture ก็คือไม่มีกระดูกไม่ได้ทะลุออกมาไม่มีแผลทะลุออกมาถ้าเป็นการผ่าตัดก็เป็นการใส่เหล็กภายในเรียก internal fixator นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหักแบบเปิดก็จะใส่แบบ external fixator ครับผมใช่ครับก็กรณีเราใส่ external fixator เหล็กมันก็จะอยู่กับเราก็ประมาณสักเดือนถึงเดือนครึ่งพอกระดูกติดก็เราก็เอาออกครับผมบางทีเราก็คุยกับคนไข้ว่าสัญญาณวิทยุสัญญาณโทรทัศน์ดีขึ้นไหมเพราะว่ามันมีเหมือนมีเสาวิทยุอยู่นะครับกระดูกข้อมือหักนะครับพบบ่อยที่สุดหลักการคืออายุน้อยๆเนี่ยล้มเนี่ยกระดูกมักไม่ค่อยหักแต่เมื่อท่านอายุมากขึ้นในวัยกลางคนหรือสูงอายุเนี่ยกิจกรรมบางอย่างเราอาจจะต้องมีการประเมินทุกครั้งเช่นแม้ไปขี่จักรยานไปเล่นสเก็ตบอร์ดขับมอเตอร์ไซค์เดินทางลาดต่างๆมีโอกาสล้มได้เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะประเมินด้วยนะครับท่านท่านสูงอายุมากๆเนี่ยท่านจะต้องหาทางจับที่จับต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับหรือมีคนช่วยประคองอันนี้ก็จะช่วยป้องกันได้บ้างในกรณีป้องกันการล้มครับผม